จอย จอย ฮอดยามไปเฮ็ดงานแล้ว สวยแล้ว เร็วๆ ลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ้ย เฮ็ดหยังบ่ยอมลุกยอมตื่นเนาะ ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงาน
เช้าอะนะ
เช้าแล้ว เออ
เออ เออ เออ
เร็วๆ ฟ้าวลุก
เบอร์ใครวะ ฮัลโหลครับ อ๋อ อ้ายนึกว่าเบอร์ใคร จ้า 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 อ้ายบ่ลืมดอก มื้อนี้อ้ายไปหา จ้า คือเก่า จ้า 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 จุ๊บ โอ้โห
หนูบอกว่านั่นนี่ ตอนคุยสาวผู้สาว
หนูห้ามบอกเด้อ พี่บอก ห้ามบอก โอเคบ่ โอเค ปิดมือไป โอเค
กูสิเสียใจแท้วะ
เป็นหยังลูก ผู้สาวทิ้งติ
บ่
เป็นหยัง
หนูบ่มีเงิน
ว้าย มาสร้างว่าแท้ หนิง หนิง มาเบิ่งลูกชายมึง หนิง หนิง เร็วๆ มาเบิ่งลูกชายมึงทั่วนี่ โอ้ พ่อเอิ้นชื่อแม่เพิ่นพุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ เอาถึงคือเนี่ยพุ้นน่ะ โอ้ แม่เพิ่นให้โอ้ กันบ้านอีก พุ้นน่ะ โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอานี่ แสดงดาราของช่องสุชาติ มิโนทานัง นอนหลับ ถ่ายคลิปหลายมื้อนี้เมื่อยแฮง ขอตัวนอนก่อนครับ ว่าซั่น มาติดเลย มาฮอดบ้านก็นอนได้เด้ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
อีแม่ อีแม่ มาเบิ่งลูกเขยเจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาบอกให้พี่น้องเฮ็ดคลิปลงไปครับพี่น้อง เฮ็ดไปโลดครับคลิปมัน เฮาบ่ฮู้ดอกว่าคลิปไหนเฮาสิปังบ่ปัง ก็คือจั่งผมนี่แหละครับ ผมบ่เคยคิดบ่เคยฝันมาก่อนว่าช่องน้อยๆ จั่งผมสิมีคลิปปังนำเขาฮอดล้านวิว มื้อนี้ก็สิมาบอกให้พี่น้องเฮ็ดลงไปเลยครับคลิปมัน เฮ็ดลงไปหลายๆ เฮาก็บ่ฮู้อีหลีเด้อครับ ว่าคลิปไหนเฮาสิปังบ่ปัง มันต้องมีจักคลิปหนึ่งแหละครับ ที่เฮาลงไปหลายๆ มันต้องมีคลิปปังจักคลิปหนึ่งแหละครับ ให้เฮ็ดลงไปโลดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาบอกส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับข่าวดีแล้วครับ คลิปแสนผมมาอีกคลิปแล้วครับพี่น้อง ต้องขอขอบคุณอีหลีครับพี่น้อง ที่คอยซัพพอร์ตและสนับสนุนผมมาโดยตลอดครับ ต้องขอขอบคุณอีหลีครับ สวัสดีครับ